สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ในส่วนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ยังอยู่ที่บทที่1นะคะ เรื่องจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 ค่ะ ในส่วนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการนับเพิ่มทีละ 2 และทีละ 10 ค่ะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในส่วนของบทที่ 1 เหมือนเดิมนะคะ เรื่องจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 นะคะ ในวันนี้ค่ะจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 คือเพื่อให้นักเรียนสามารถนับและบอกจำนวนโดยการนับเพิ่มทีละ 2 ได้ ข้อที่ 2 นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถนับและบอกจำนวนโดยการนับเพิ่มทีละ 10 ได้ค่ะ ค่ะเด็กๆมาทบทวนการนับเพิ่มทีละ 1 กันก่อนนะคะ นักเรียนเห็นรูปอะไรปรากฏอยู่ที่หน้าจอคะตอนนี้ รูปกระดุมใช่ไหมคะเด็กๆช่วยคุณครูนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ค่ะ ตอนนี้นะคะเรานับจำนวนกระดุมได้ทั้งหมด 30 ใช่ไหมคะ แสดงว่าเรามีกระดุมทั้งหมด 30 เม็ดด้วยกันค่ะ ถ้าเราอยากจะรู้จำนวนของสิ่งของใดๆนะคะ เราก็ต้องใช้วิธีการนับค่ะ เพื่อบอกจำนวนของสิ่งของนั้นๆนะคะ ต่อไปมาดูการนับเพิ่มทีละ 2 กันบ้างค่ะ การนับจำนวนนะคะ เราก็สามารถนับได้หลายวิธีอย่างเมื่อสักครู่นี้เรานับเพิ่มทีละ 1 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูนะคะว่าการนับเพิ่มทีละ 2 นับอย่างไรนะคะ เราก็จะนับกระดุมไป นับไปครั้งละ2เลยนะคะ เราก็นับ2ก่อนนะคะ แล้วเราก็นับเพิ่มไปอีก2เป็น4ค่ะ 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะไม่ว่าเราจะนับด้วยวิธีไหนนะคะไม่ว่าจะนับเพิ่มทีละ1หรือทีละ2ถ้าเรานับจำนวนได้ถูกต้องเนี่ยเราก็จะได้คำตอบที่เท่ากันนะคะคือมีกระดุมจำนวน30เม็ดค่ะ ทีนี้ค่ะคุณครูจะให้นักเรียนลองดูอีกวิธีหนึ่งก็คือการนับเพิ่มทีละ10นะคะเราก็จะนับ ครั้งละ10เลยแล้วก็เพิ่มจำนวนไปทีละ10นะคะ กระดุม10เม็ดแรกเราก็นับ10ค่ะ อีก10เม็ดถัดไปนะคะเราก็นับเป็น20ค่ะ อีก10เม็ดถัดไปนะคะเราก็นับเป็น30ค่ะเห็นไหมคะนักเรียนเราได้จำนวนกระดุมเท่ากันทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะนับด้วยวิธีไหนไม่ว่าจะนับเพิ่มทีละ1ทีละ2หรือว่าทีละ10เนี่ยเราก็จะได้คำตอบเท่ากันนะคะนักเรียนสังเกตไหมคะจำนวนครั้งที่เรานับเนี่ยมันจะต่างกันถ้าเรานับเพิ่มทีละ1เนี่ยเราก็ต้องนับถึง30ครั้งเลยนะคะแต่ถ้าเรานับเพิ่มทีละ2และทีละ10เนี่ยมันก็จะลดจำนวนลงมานะคะจำนวนครั้งที่นับนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนมาช่วยลองนับตุ๊กตาหมีนะคะที่ปรากฏที่หน้าจอณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะนับทีละ2ก่อน เราก็วงล้อมรอบตุ๊กตาหมีนะคะ2ตัวแล้วเราก็นับ2นะคะ อีก2ตัวเราก็นับเป็น4เราจะนับเพิ่มไปทีละ2นะคะ6ค่ะ8 10 12 14นะคะจะเห็นได้ว่าเรานับได้14นะคะนับทีละ2นับจนครบหมดนะคะจำนวนหมีจำนวนตุ๊กตาหมีเนี่ยหมดพอดีเลยนะคะดังนั้นจำนวนตุ๊กตาหมีเราก็มีทั้งหมด14ตัวค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนี้เป็นรูปรถยนต์ค่ะ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะใช้วิธีนับโดยการนับเพิ่มทีละเท่าไหร่ดีคะ นักเรียนมานับไปพร้อมๆกันค่ะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 นักเรียนสังเกตนะคะรูปรถที่เหลือรูปสุดท้ายมันไม่สามารถนับเพิ่มทีละ2ได้เพราะมันเหลือเพียงแค่1เดียวนะคะดังนั้นเราก็ใช้วิธีการนับเพิ่มไปอีกแค่1เดียวนะคะจาก22นับเพิ่มไปอีก1ก็เป็น23ค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะทราบจำนวนรถยนต์แล้วว่ามีจำนวนทั้งหมด21ค่ะขอโทษค่ะมีจำนวนรถยนต์ทั้งหมด23คันค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนมาดู รูปนี้บ้างนะคะนักเรียนจะเห็นว่ามีจำนวนดอกกุหลาบเยอะแยะเลยนักเรียนลองคิดสิคะว่านักเรียนจะนับเพิ่มทีละเท่าไหร่ดี เดี๋ยวคุณครูนะคะจะนับเพิ่มทีละ10ค่ะดอกกุหลาบ10ดอกแรกนะคะครูนับก่อนเลย10นะคะแล้วคุณครูก็จะนับเพิ่มอีก10นะคะเป็น20 30 40จากนั้นนักเรียนสังเกตดอกกุหลาบที่เหลือเนี่ยมันเหลือไม่ถึง10แล้วใช่ไหมคะดังนั้นเราจะนับเพิ่มไปทีละ10อีกเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะคุณครูก็จะนับต่อเพิ่มไปทีละ2นะคะจาก40นะคะก็จะนับเพิ่มไปอีก2เป็น42 44 46แล้วก็48ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะทราบจำนวนดอกกุหลาบทั้งหมดแล้วว่ามีดอกกุหลาบจำนวนทั้งหมด48ดอกด้วยกันค่ะนักเรียนจะเห็นว่าเห็นไหมคะการนับจำนวนทำให้เราทราบจำนวนของสิ่งของต่างๆที่เราต้องการที่จะทราบจำนวนนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะในเรื่องของการนับเพิ่มจำนวนนะคะไม่ว่าจะเป็นการนับเพิ่มทีละ1ทีละ2และทีละ10ค่ะ ต่อไปค่ะคุณครูมีแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะให้นักเรียนได้ทำเพื่อทบทวนความรู้นะคะเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่1นะคะนักเรียนทำในหน้าที่2หน้าที่3แล้วก็หน้าที่4ค่ะ ค่ะถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะก็มาตรวจคำตอบกันเลยค่ะ ค่ะแบบฝึกหัดในส่วนของหน้าที่2นะคะคำชี้แจงบอกว่าให้เขียนกากบาททับภาพตัวเลขหรือตัวหนังสือที่แสดงจำนวนที่เท่ากันนะคะข้อที่1เราก็ต้องกาทับนะคะจำนวน45ค่ะ ข้อที่2นะคะกาทับจำนวน16ค่ะ ข้อที่3กาทับจำนวน82ค่ะ ข้อที่4กาทับจำนวน47นะคะและข้อที่5ค่ะกาทับจำนวน21ค่ะ ต่อไปหน้าที่3นะคะคำชี้แจงบอกว่าให้วงรอบภาพแสดงการนับทีละ2และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนดังนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำมี2อย่างนะคะคือวงรอบภาพแล้วก็เขียนแสดงจำนวนด้วยนะคะ ข้อที่1ค่ะข้อที่1นะคะหลังจากที่นักเรียนวงรอบภาพเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ต้องเติมคำตอบคำตอบก็คือ16ค่ะ ข้อที่2คำตอบคือ23นะคะส่วนข้อที่3คำตอบคือ33ค่ะ ส่วนหน้าที่4นะคะหน้าที่4นะคะเขาบอกให้นักเรียนวงรอบภาพแสดงการนับทีละ2หรือทีละ10และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนแสดงว่าสิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะก็คือทำ2อย่างเหมือนกันก็คือต้องวงรอบภาพนะคะจะวงรอบทีละ2หรือทีละ10ก็ได้นะคะแล้วก็ต้องเขียนแสดงจำนวนด้วยนะคะดังนั้นนะคะในข้อนี้คำตอบของนักเรียนเนี่ยอาจจะ คำตอบของนักเรียนเนี่ยจะเท่ากันแต่ว่าการวงรอบภาพเนี่ยอาจจะแตกต่างจากของที่ครูเฉลยนะคะอันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ ก็ถือว่าถูกต้องเหมือนกันค่ะข้อที่1คำตอบก็จะได้24นะคะข้อที่2คือ28ค่ะข้อที่3คือ86ส่วนข้อที่4ก็คือ68ค่ะ ค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ